ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสอนคน Movies Teach People ครับ รายการที่จะนำแง่มุมที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจและความรู้ข้อเท็จจริงของภาพยนตร์เรื่องเยี่ยม ที่จะมา teach คุณเพื่อให้มุมมองหนังเรื่องนั้นเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนไปให้ดูสนุกมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนไปให้เรารู้สึกลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของโรคระบาดอยู่นะครับ เพราะมันเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญและเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์มากมายทีเดียวครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ภาพยนตร์ที่เอาเรื่องราวของโรคระบาดมาเป็นธีมหลักกันดีกว่านะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเสียงมากตอนที่ฉาย เป็นผลงานของผู้กำกับ Steven Soderbergh มีชื่อว่า Contagion ซึ่งตรงมากครับ โรคระบาดครับที่ติดได้ง่ายมากเลยครับ
Watch this. It's transmission, so we just need to know which direction.
Contagion นั้นได้นำเรื่องราวของโรคติดต่อที่แพร่กระจายจากการสัมผัส ซึ่งร้ายแรงถึงขนาดว่าผู้คนนั้นล้มตายเพียงชั่วข้ามคืนเลยนะครับ เมื่อไวรัสร้ายนี้กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วทั่วโลกเหล่าแพทย์ และผู้ชำนาญการรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ก็แข่งกับเวลาในการค้นหาวิธีในการยับยั้ง และก็รักษาในขณะเดียวกันประชาชนต่างต้องดิ้นรนในการใช้ชีวิตให้อยู่รอดบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้โดยเฉพาะองก์สุดท้ายของหนังเรื่องนี้มีส่วนสำคัญ เพราะมันจะสามารถสรุปทุกเรื่องซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่อง Contagion ครับ Contagion เป็นภาพยนตร์ที่นักวิจารณ์ทั่วโลกนั้นยกนิ้วและชื่นชมว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการแพร่กระจายของโรคระบาดได้อย่างสมจริงมาก หนังเรื่องนี้มันอาจจะทำโทนออกมาค่อนข้างดราม่ามากๆ โดยอาจจะไม่ได้อิงความบันเทิงมากมาย แต่มันเหมือนกับการดูภาพจริงๆ จากเรื่องจริงๆ เพราะวิธีการที่โซเดเบิร์กได้ถ่ายทอดออกมา เป็นอารมณ์ที่หดหู่มาก และแถมยังได้ดาราคุณภาพไม่ว่าจะเป็นแมตต์เดมอนจูดลอว์และเคทวินสเลตนั้นมาแจมกันในหนังเรื่องนี้นะครับ ในการนำเสนอการแพร่กระจายของโรคไวรัสเหล่านี้นะครับ ผมยังจำได้เลยหนังเรื่องนี้ที่ฮ่องกงตอนที่หนังเรื่องนี้ฉายทุกคนกลัวมากก็บอกว่ามันเหมือนจริงเหลือเกิน หรือแม้แต่ช่วงที่เราเกิดโควิด สิบเก้า มีแต่คนพูดขึ้นมาไปโพสต์ในโลกออนไลน์ในบ้านเราเหมือนกันว่าอย่าลืมไปดู Contagion นะ เพราะมันคืออย่างนี้เลยล่ะ เพราะมันแพร่กระจายออกไป
It's figuring us out faster than we're figuring it out.
It's mutated.